ดูหนุ่มไรเดอร์ครับเป็นผู้พิการทางการได้ยินหรือว่าเป็นผู้หูหนวกนะครับแต่ว่าก็สู้ชีวิตในการเป็นไรเดอร์ขับขี่ออเดอร์ส่งตามการสั่งงานปรากฏว่ามีคนสั่งอาหารจากร้านหรูเลยครับ
ครับ ทำงานเนาะ ครับ
สั่งมาเป็นชุดโอ้โหหลายชุดเลยฮะ สามพัน
อืม
ปรากฏว่าพอสั่งเรียบร้อยเขารับออเดอร์ก็จะเอาอาหารเนี่ยไปส่งให้สุดท้ายติดต่อแล้วติดต่ออีกไม่รับสายไม่พูดคุยในแชทด้วย แล้วอาหารอยู่กับเขาแล้วครับไม่รู้จะเอาไปส่งให้ใครดีบางคนก็ต้องนั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ข้างรถตรงนั้นแหละครับแต่สุดท้ายงานนี้มีผู้ใจดีมาจ่ายแทนครับ นายวรวุฒิเอกผลครับคนนี้วัยสามสิบเจ็ดปีเป็นผู้พิการทางการได้ยินแล้วก็เป็นใบ้ด้วยนะครับพยายามจะสื่อสารด้วยภาษามือให้กับผู้สื่อข่าวของเราได้เข้าใจ ว่าเขาเนี่ยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจริงๆนะครับเนี่ยฮะท่านนี้แหละครับท่านนี้คืออดีตสทเทศบาลเมืองแสนสุขครับคุณภาสกรหอมหวนทราบข่าวว่านายวราวุธถูกเทเนี่ยก็เลยอ้าวงั้นเหมาอาหารทั้งหมดแล้วกัน สามพัน บาทเอาไว้ช่วยหากไม่มีผู้ใหญ่ใจดีมาคุณวราวุธบอกว่าโอ้โหเงิน สามพัน เนี่ยกินก็ไม่ได้อยากกินด้วยและเขาต้องใช้เงินในการต่อยอดในการไปรับออเดอร์อื่นๆต่อก็ทำให้ไม่รู้จะทำธุรกิจในการเป็นพนักงานไรเดอร์ยังไงต่อไปดีนะครับ
ครับ อืม
เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปนิดเดียวครับเก้าโมงเช้าของเมื่อวานนี้ครับสิบสองเมษายนเขาเนี่ยได้รับออเดอร์จากการที่ลูกค้าส่งสั่งออนไลน์มีทั้งน้ำดื่มกาแฟอาหารรวมเป็นเงินเกือบเกือบ สามพัน ครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท
ครับ
พอรับออเดอร์เสร็จเรียบร้อยก็ไปรออาหารแล้วก็จะเอาไปส่งลูกค้าปรากฏว่าระหว่างรออาหารได้รับอาหารเสร็จเรียบร้อยแชทหาลูกค้าส่งตรงนี้นะเวลานี้นะพูดคุยกันไม่รับไม่ตอบแชทโทรไปหาตามเบอร์ที่ให้ไว้ก็ไม่ไม่ยอมรับสายด้วย
อืม อืม อืม
ติดต่อไม่ได้สุดท้ายนั่งร้องไห้เลยครับไม่รู้จะทำยังไงเพราะเงินเนี่ยจมอยู่กับอาหารตรงนี้เกือบ สามพัน
อืม
นะครับทีมข่าวของเราไปสอบถามกับเพื่อนของคุณวรวุฒิครับชื่อคุณสุนทรเบ้าไทยสงฆ์อายุสามสิบเก้าปีเป็นเพื่อนที่ขี่แกร็บด้วยกันเนี่ยนะครับก็มาช่วยสื่อสารทำให้อ๋อเพิ่งจะรู้เรื่องรู้ราวว่าคุณวราวุฒิเนี่ยเป็นผู้ที่ คุณวรวุฒิเนี่ยเป็นผู้ที่พิการทางการได้ยินแล้วก็เป็นใบ้ด้วยสื่อสารไม่ได้ตอนนี้เขาพยายามจะช่วยหาวิธีการระบายสินค้านี้ออกไปนะครับจนสุดท้ายเนี่ยแหละครับไปได้อดีตสทเทศบาลเมืองแสนสุข
ครับ
ได้ช่วยซื้ออาหารเอาไว้นะครับอ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันดูครับตอนที่เพื่อนเขาแปลความให้ครับ
โทรแล้วก็ไม่รับสาย
ค่ะ
อ่ามาถึง ที่จุดส่งก็ประมาณ เกือบเกือบเก้าโมง
ค่ะ
ก็ จบงานอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยเขาเสียใจมากครับที่ว่ามาเจอแบบนี้ อ่าเขาก็ต้องเขาจะต้องรับผิดชอบ สินค้าหรืออะไรที่เขาที่ลูกค้าเป็นคนสั่งมา
ค่ะ
เขาต้องเป็นคนจ่ายเองทั้งหมด
อ่ะก็ต้องขอขอบคุณทางสทท่านนี้ด้วยนะครับเสื้อฟ้าใส่แว่นเนี่ยนะครับท่านสทอดีตสทนะครับที่เทศบาลเมืองแสนสุขในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับคุณภาสกรหอมหวนนะครับจ่ายเงิน
ครับ
สามพัน ให้เลยนี่แล้วรับอาหารไว้เอง
ครับ
นะครับแต่ก็บอกว่าเพื่อให้เขาเนี่ยไปมีเงินทุนรับออเดอร์เพื่อไปให้บริการลูกค้าคนอื่นๆต่อไปนะครับจะช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้แบบนี้ฮะ
อืม ก็ขอบคุณชื่นชมด้วยนะครับ แล้วก็ต้องเตือนกันหน่อยว่าคนอื่นๆ อย่ากลั่นแกล้งกันแบบนี้เอออย่าทำแบบนี้คนอื่นเขาลำบากนะฮะ
อย่าทำแบบนี้นะ